โอเคสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องโจดีเซลทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ มีประเด็น ชี้แจงนะครับ พูดคุย ก็มี หลายๆท่านที่ทักเข้ามาถามนะครับ เรื่องระบบ การโกง นะครับ เรียนรู้ระบบการโกง ผมข้องใจผมอยากรู้ นะมันโกงยังไง อะไรยังไงนะครับ จริงๆผมไม่อยากสร้างประเด็นหรอกครับ เดี๋ยวจะไปเป็นการหักลบ นะครับ กับฝ่ายตรงข้าม โดยตรงอีก นะครับ ที่ผมทำ คลิปขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ทุกคนคิดนะครับ ไม่ใช่ให้ไป นะฮะ โจมตีโดยตรงอย่างนั้นนะครับ ผมไม่อยาก ไปโจมตีโดยตรงพูดง่ายๆนะครับ ก็ไอ้ส่วนเรื่องการโกงมันเป็นความคิดของผมนะ นะครับ ผมบอกไปหลายคลิปได้หลายคลิปแล้วที่เป็นส่วนรวม ได้หลายคลิปแล้วนะครับ มีหลายอย่าง ส่วนหลักๆที่ผมเล่นผมบอกแล้วผมเล่นบาคาร่า นะครับบาคาร่า ไอ้ส่วนที่อย่างอื่นที่ทราบมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับ ที่ผมไปศึกษามา ดูมาว่ามันเป็นการโกงแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นะฮะก็อย่างเช่นบาคาร่าเนี่ย มันหลายอย่างนะครับ มันหลายอย่างหนึ่งยกตัวอย่างข้อแรกเลยนะครับ การเล่นที่ทำให้เราคิดไปเองหนึ่งคือ เตะออกจากระบบ นะครับเตะออกจากระบบโดยที่เราไม่รู้ว่าไพ่มันออกอะไร สังเกตง่ายๆครับ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ นะครับ อันนี้ผมให้ประเด็นห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ผมก็เคยโดนเตะออกเหมือนกัน แต่ผมกลับมาอีกทีเงินผมอยู่ เงินเลือกผมได้ด้วย นะครับ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองนะครับ คือการเปลี่ยนหน้าไพ่ นะครับ ไอ้ที่ถูไปถูมาถูไปถูมาเนี่ย อันนี้ข้อสรุปผมบอกเลยว่า อันนี้ก็ห้าสิบ ห้าสิบอีกนะครับ คือ มันมีการชี้แจงว่าถูแล้วเปลี่ยนหน้าไพ่ได้ นะครับ แต่ผมเคยเห็นจริงๆนะครับ ก็ที่เขาออกมาทำเทคนิคให้ดูนะครับ ถูเสร็จปุ๊บหน้าไพ่เปลี่ยน นะฮะ ก็อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะสาม อ่าจะเป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงเลยของ ของอ่า เขาเรียกว่าระบบนะครับ ของโปรแกรมเมอร์ที่เขาทำนะครับ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมคุยพูดคุยมาแล้ว นะครับ ผมเน้นเลยนะว่าผมพูดคุยมาแล้วนะครับ ว่าทำได้โดยการทำ ซี จี นะครับทำภาพเสมือนจริง ก็เหมือนที่เราเห็นแหละภาพกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกเจ้านะครับ ต้องเน้นก่อนว่าบางเจ้า นะครับ ไม่ไปพาดพิง นะครับ ผมไม่ไปพาดพิงแล้วกันนะครับ แล้วสามนะครับ dealer ผมบอกก่อนเลยพวกนี้เขานะฮะที่อยู่ ตามฝั่งพี่น้อง บ้านเราเนี่ย ส่วนมากเขาได้รับการฝึกมาครับกว่าจะเป็น dealer ได้นะครับพวกนี้ก็ได้รับการฝึกมาอย่างดี นะครับ คนแจกไพ่นี่แหละฮะเขาได้รับการฝึกมาอย่างดี นะครับ การแจกไพ่นะครับเป็นเทคนิค อย่างหนึ่งเลยอันดับแรกเลย นะครับ ผมเคยไปสังเกตดูนะฮะหลังจากที่ได้เรียนรู้นะครับ สังเกตดูการทำการอะไรทุกอย่างนะฮะ ก็ มีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นการสลับไพ่สลับหน้าไพ่สลับไพ่สลับหน้าไพ่จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่รู้หรอกนะฮะเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าไพ่ออกอะไร นะครับ คือเขาตั้งมาเขาไม่ได้มานั่งดูหรอกฮะ ปกติก็ตั้งสำรับมาแล้วก็ เอามาเขาเรียกอะไรอะ มากรีดมาอะไรจริงๆพวกนี้ผมบอกก่อนนะถึงกรีดถึงอะไรเขารู้ล็อกนะครับการจับล็อกของเขาคุณสังเกตดีๆเขาจะจับล็อกตรงๆเป๊ะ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 หมดเลยเหมือนกับเขาเรียนมานะครับอาจจะผิดหรือผิดเนี่ยอาจจะผิดแค่ใบสองใบนั่นแหละฮะคือความใกล้เคียง นะฮะ อันนี้ผมไม่อยากไปการันตีนะฮะแต่คุณสังเกตดีๆเวลาเขาที่จะตั้งโต๊ะใหม่หรือเปลี่ยนเขาใหม่ ตั้งแต่ช่วงอะไรเขาเรียกว่าเกลี่ยไพ่อะนะฮะ เขาทำเป๊ะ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 มานะครับเหมือนแบบจับวางเลย นะฮะ ก็อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับ อีกหลายประเด็นนะฮะซึ่งจริงๆอ่ะ คนที่คิดว่ามันเสีย มันจะคิดได้หมด มันจะบอกว่าโกงอย่างนั้นอย่างนี้ ผมถึงบอกเลยไงฮะว่าเน้นทุกครั้งนะครับ โกงไม่โกงถ้าคุณเสียเงินคุณเลิกดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปทำความเข้าใจมันหรอกถ้าคุณยังวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ นะครับนรกก็อยู่ข้างหน้าคุณนั่นแหละมันไม่ได้อยู่ไกลตัวคุณเลยมันติดตัวคุณอยู่ตอนนี้ นะครับก็ คนที่เล่นอยู่นะ ก็ขอให้ พ้นทุกข์พ้นโศกไวๆ นะครับ อยากจะไปทำความเข้าใจอยากไปทำความรู้จักกับมัน ก็ผมก็ไปห้ามพวกคุณไม่ได้อยู่แล้วนะครับในว่าผมทำคลิปเตือนมาขนาดนี้ตัวอย่างมีขนาดนี้แต่พวกคุณก็ยังไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่สลด นะครับยังไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆโลงศพมันตั้งอยู่หน้าคุณนั่นแหละ นะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะลงตอนไหนคุณจะก้าวลงตอนไหน จริงๆคุณก้าวลงไปขานึงแต่คุณไม่รู้นะครับ โอเค วันนี้คุณหาได้พรุ่งนี้คุณก็หมด นะครับยิ่งพนักงานเงินเดือนนะยิ่งตัวดีเดี๋ยวผมบอกนะฮะทุกคนต้องเข้าใจ นะครับรายได้ไม่พอจ่ายคุณก็ต้องหารายได้ทางอื่น นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยซ้ำเติมนะฮะเพราะผมเข้าใจหัวอกดี นะครับ ผมเคยผ่านมาก่อน จะไม่ซ้ำเติมกัน ฉันเลือกไม่ได้ฉันผิดอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ผมไม่ซ้ำเติมนะฮะ กำลังใจฮะผมเข้าใจว่ามันต้องมีกำลังใจแต่มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ นะครับมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละคุณไปคิดถึงช่วงเวลาที่มันหอมหวานน่ะ นะครับมันก็จะทำให้คุณอยู่อย่างเงี้ย เมื่อเช้าเพิ่งคุยกันตอนเย็นมาแล้วฉันผิดแล้วอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ผมไม่อยากให้ประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้น นะครับไม่อยากให้ประเด็นแบบนี้มันเกิดขึ้น ผมอยากให้หาช่องทางนะครับหรือ นะครับหาวิธีอื่นที่มันหาสร้างรายได้ ยุคนี้มันเป็นยุคโควิดจริงครับแต่ก่อนมันไม่มีโควิดแต่ก่อนมันไม่มีการพนันพวกคุณอยู่กันยังไงอะ ถูกไหมครับ มันก็ต้องมีแนวทางการขวนขวายแต่ก่อนถ้าไม่มีการพนันพวกคุณอยู่ยังไง อะไรยังไง นะครับถ้าทุกวันนี้ถ้าไม่มีการพนันนะสมมติว่ามันล่มจมไปล่ะมันไม่มีเลยล่ะ คุณจะหาช่องทางอย่างไหน ถูกไหมครับ คุณก็ต้องเน้นด้วยนะครับว่าตอนนี้ชีวิตที่คุณอยู่มันเป็นชีวิตมายามันหลอกตัวเองอยู่ คิดแต่ว่าจะได้ นะครับคิดแต่ว่าจะได้วันนี้ต้องได้ฉันต้องได้ฉันลงทุนตอนนี้เดี๋ยวฉันต้องได้สองเท่าสามเท่า นะครับโดยข้อข้อผูกมัดมันไม่มีอยู่แล้ว นะครับที่คุณต้องได้ตลอด ถูกไหมฮะ ส่วนมาก เสียกันซะส่วนใหญ่ เพราะอะไรเพราะไป ประเมินตัวเองสูงเกินไป นะครับ ไปประเมินตัวเองสูงจนเกินไป นะครับจนทำให้ตัวเองมีความมั่นใจเกิน พอมั่นใจเกินเล่นแล้วเสีย มันทำให้จุด พลิกผันของ ของคำว่าได้ เป็นเสียเนี่ย มันกระทบเข้าจิตใจตัวเองอย่างแรงมากนะครับ ถึงบอกไงครับได้ ก็ไม่หยุดอาจจะหยุดได้พักหนึ่งแล้วก็มาเล่นใหม่เสียคราวนี้คำว่าเสียมันตามนะครับทุกคน นะฮะจะบอกว่าตัวเองเสียไม่ได้ ผมบอกเลยว่าคุณตั้งกว่าพันหนึ่งคุณมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งเนี่ย นะครับ ครับ ก็ตั้งสมมติหมื่นหนึ่งเนี่ยนะ นะครับ คุณเราบอกคุณเล่นแค่พันเดียว นะฮะ พอคุณเสียพันหนึ่งผมบอกเลยเงินอีกเก้าพันคุณเอามาตามแน่ นะครับเพราะคำว่าเสียไม่ได้ นะครับถึงคุณบอกว่าโอเคผมคุณหยุดคุณไม่เล่น นะครับคุณก็ห้ามใจตัวเองได้สักพักนั่นแหละ นะครับส่วนมากต้องเน้นคำว่าส่วนมาก ผมไม่ไปพาดพิงของกลุ่มที่บอกว่าทำได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกว่าผมดราม่าเพราะผมอวยอีก นะครับ มันมีนะครับมันมีเกือบทุกคนนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเล่นคือได้ นะครับ ก็ตาม ตามแบบมีสติอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะเป็นหมดนะครับไม่ว่าจะได้หรือเสีย นะครับ ถ้าได้ก็ตามเหมือนเดิมนะเสียก็ตามเหมือนเดิมเคยเป็นนะครับได้ก็อยากได้เอาอีกนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อย ขาดอีกแค่ไม่กี่ร้อย นะครับ ขาดอีกไม่กี่ร้อยก็ตาม นะครับตามให้มันครบ ขาดอีกสองร้อยครบสองแสน นะครับโดนค่าน้ำไปโอ้เอาสักหน่อย สองร้อยไม่เป็นไรหรอกมั้งจากสองร้อยเสียคราวนี้เอา ตาหน้าเอาสักสองพันเลย นะครับสองพันไม่อยู่คราวนี้เอาห้าพัน ห้าพันไม่อยู่เอาหมื่นหนึ่ง อย่างเงี้ยทบไปอย่างเงี้ยฮะสู้กับมันอยู่อย่างเงี้ย บางทีกว่าจะสู้กลับขึ้นมาได้โอเคขึ้นมานิดหน่อยก็เลิกอย่างเงี้ยแบบผมก็เคยนะครับ สู้ไปอย่างเงี้ยเออจากสองแสนจนเหลือแสนแปด ก็ต้องหยุดตัวเองบางทีวันนั้นคือคุมตัวเองได้ นะฮะสองแสนอ่ะ คือจริงๆสองแสนก็จะเอาค่าน้ำอีกห้าพัน ตาสุดท้าย นะครับ จนลดมาเหลือแสนแปดผมตัดทันทีเออผมผมเข้ามามันมีช่วงจังหวะนี้ก็มีนะครับอันนี้ผมบอกเลย ก็หยุดได้แต่ว่าเขาคิดถึงเงินสองหมื่นที่เสียไป นะครับโหยสองหมื่นเนี่ยเอาไปซื้อทองก็ได้วะเอาไปซื้อ ของได้ตั้งเยอะเลยวะเอาไปซื้ออันนี้ให้ อะไรก็ว่านไปนะครับคิดนะไม่ใช่ไม่คิดนอนคิดทั้งคืนเขาเนี้ย นะครับกับเงินสองหมื่นซึ่งมันเป็นเงินที่เราเล่นได้เขาเนี้ย นะครับแล้วก็คือเสียไป แต่จริงๆกำไรเราก็บานแล้วอะนะฮะแต่ไม่คิดตรงนั้นเราคิดแต่ว่าเงินที่เสียไปอะ เป็นเงินเราไง นะครับ คำนี้ มันเป็นจุดบอด การคิดแบบนี้มันคือจุดบอด คำว่าเสียไม่ได้ กลับกันครับคราวนี้พอเสีย จากเงินหมื่นหนึ่งเอาเก้าพันมาตาม เก้าพันหมดเกลี้ยงอีกต้องไปเอามาอีก นะครับ เอามาตามอีก เก้าพัน ไม่พอไปเอามา สองหมื่น อีกสำหรับคนที่มี support สักหน่อยนะ หรือไปหยิบยืมมา เอามาจน จนไม่รู้จะไม่มีเอามาจากไหนแล้วอะนะครับจากเงินในบัญชีอ่ะ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นจนเหลือ ศูนย์บาทสองบาทสองสตางค์ อะไรประมาณนี้ มันมัน มันจะวนอยู่รูปแบบนี้ นะครับ ทำความเข้าใจอะไรที่มันง่ายๆนะครับที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับแต่ผมก็เคยบอกไปแล้วว่า ผม ไม่สนับสนุนให้มาทำความเข้าใจ ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนนะครับได้รับทราบถึงพิษภัย ซึ่งทุกคนน่ะรู้ดีผมบอกเลยว่าทุกคนยังไงก็รู้อยู่แล้ว นะครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วผมไม่ต้องเป็นต้องสอนใครเลย เอาจริงๆอ่ะทุกคนฉลาดหมดแต่ว่าแค่ตอนนี้มาอยู่ในภวังค์ในจุดที่ ที่มันมัน มันเป็น เหมือนถูกสะกดจิตอะนะครับการหารายได้แบบ แบบเนี้ยมันเป็นการโดนสะกดจิตอย่างหนึ่ง นะครับทุกอย่างมันออกแบบมาเนี่ยคือมันทำให้เราหนึ่งเล่นง่าย นะฮะหนึ่งเล่นง่าย สองรายได้ก็หาง่าย สามไม่ต้องลงแรง ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลย นะครับ แป๊บเดียวได้เงิน ทุกอย่างมันมององค์ประกอบที่มันดูหรูหราหมดเลยไงครับ พอมันมองภาพรวมมันทำให้เห็นว่าเรานึกคิดไปแล้วว่ามันหรูอะ เราไม่ต้องเหนื่อยเลยเว้ยวันนี้เราได้ห้าพันวันนี้เราได้หมื่นเราได้แสน นะครับอะไรก็ว่าไป คือทุกอย่างมันทำความหอมหวานให้เรา ถูกไหมฮะ ใครล่ะคนที่ไหนเขาจะมาคิดกับเรื่องที่ไม่ดีแหละครับ ถูกไหมครับ คุณวันนี้คุณเมื่อวานคุณเสียสองหมื่นสามหมื่นอ่ะ คุณก็ไม่อยากไปคิดหรอกคุณพยายามที่จะหลีกเลี่ยงความคิดที่มันเป็นตรงนั้นคุณจะพยายามคิดแต่สิ่งที่ คุณเหนือพูดง่ายๆคุณเล่นได้อะ ก็วันนั้นกูเล่นได้นี่หว่าวันนั้นกูได้ห้าหมื่นอ่ะ วันนั้นกูได้แสนหนึ่งอ่ะ ถูกไหมครับ ทำไมก็วันนี้กูสามหมื่นก็เป็นไรเลยไม่เห็นเป็นไรเลยเงินก็เป็น กำไรที่กูได้มากูเลยไม่ซีเรียสอะไร ไม่มีหรอกครับคำนี้ผมบอกเลย นะครับ เอาเดี๋ยวก็เอากลับไปให้มันหมดแล้วเงินที่คุณบอกคุณเสียไว้แค่เป็นกำไรแล้วก่อนหน้านี้ที่คุณเสียมันมาล่ะ คุณเอาเคยมาหักลบกันดูไหมว่าอันไหนมันมากอันไหนมันน้อยกว่ากันตอนนี้เงินที่คุณได้กับคุณเสีย นะครับ คุณประมวลดูไหม นะครับ ผมมาประมวลดูแล้วเนี่ย ผมได้เงินหลักแสนมาผมเสียหลักล้านอ่ะ มันคุ้มกันเหรอ อันนี้สำหรับตัวผมไงอันนี้อันนี้ที่ผมเสนอเนี่ย มันไม่คุ้มกันเลยครับ นะครับมันไม่ได้คุ้มกันเลย หอมหวานถามว่าคิดไหมคิดทำไมจะไม่คิดล่ะฮะคิด ฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาหักลบความคิดตรงนี้ได้ นะครับหนึ่งการสร้างรายได้ผมบอกแล้วว่าการสร้างรายได้ นะครับคุณหารายได้เคยหารายได้เป็นก้อนอย่างนี้ คุณก็หาแต่มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับทุกอย่างไม่ได้มีอะไรได้มาโดยง่าย นะครับทุกอย่างมันต้องมีการแอคทีฟตัวเองก่อนนะครับ ตื่นตัว ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็ทำผมไม่ได้บอกผมประสบความสำเร็จนะ ผมบอกเลยนะครับแต่ที่ผมทำทุกวันนี้ผมภูมิใจเพราะผมหาเงินทุกทุกด้านที่ผมทำตอนนี้มันเป็นเงินที่สุจริต นะครับ เงินที่สุจริต ผมก็หาช่องทางที่มันต้องดิ้นนะ เข้าใจผมใช่ไหมฮะ ผมก็ต้องดิ้นนะครับ หนี้สินก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับ ยังไม่มีอะไร perfect ครับตอนนี้สำหรับชีวิตผม นะครับ perfect อย่างเดียวตอนนี้คือผมหลุดออกมาจากมันได้ ผมทรมานมากี่ปีอะ ถูกไหมครับทำไมผมหลุดได้อะ ทำไมผมกล้าถ่ายทอดอะ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ ก็ผมมีเงินหลักล้านขนาดนั้นผมไม่เล่นนะแต่ผมโง่เองไงมันลงทุนผิดทางไง ถูกไหมครับ การลงทุน นะครับหลายๆคนอ้างมา เป็นการลงทุนแบบหนึ่งหุ้นก็เป็นการลงทุนแบบหนึ่ง คือแล้วแต่มุมมองผมบอกก่อนแล้วแล้วแต่มุมมองนะครับ นะฮะมันอยู่ที่การมุมมองของแต่ละคน ผมไม่ได้จะบอกว่า อันนี้คือการพนันอันนั้นคือการพนันอันไหนก็ตามสิ่งไหนก็ตามที่เป็นความเสี่ยงนะครับคุณบริหารความเสี่ยงไม่ได้ฉะนั้นคุณเลิก นะครับ มีเงินล้านหนึ่งถ้าคุณไม่มีความรู้คุณก็หมด ถูกไหมครับต่อยอดไม่เป็นก็หมดมีสิบล้านแป๊บเดียวก็หมด นะครับ การบริหารอันดับแรกคืออะไรฮะ หนึ่งคือวิธีการ สร้างรายได้ เมื่อเราเอาเงินมาต่อเงินได้เมื่อไหร่นั่นแหละครับหนึ่งหนึ่งนั่นคือ คือมันเป็นจุดเริ่มต้นและมันกระจายต่อแน่ถ้าคุณสามารถเอาเงินไปต่อเงินได้ นะครับโดยที่คุณไม่ได้ เสียผลประโยชน์เลยนะครับคือมีแต่ได้ความเสี่ยงก็ไม่มี นะครับ นี่ครับ มันคือ หลักง่ายๆเลยนะครับ ของการทำมาหากิน คุณอย่าไปคิดว่า ช่วงนี้โควิด ทำอะไรไม่ได้นะครับหลายๆคนที่เขาถีบแหละฮะถีบตัวแหละฮะเริ่มพยายามเริ่มจากน้อยไปเชื่อผม นะครับ แล้วค่อยๆถีบตัวขึ้น อะไรก็ช่างที่มันเป็นเรื่องเก่าๆ คุณเคยเห็นความสวยงามของมัน ออกมาเถอะ นะครับไม่อยากจะให้มา เศร้า นะครับโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่าตัวเองดูไม่ดี ตัวเองอยากฆ่าตัวตายตัวเองทำผิดซ้ำซาก ผมไม่ว่ากันนะครับ ผมให้กำลังใจนะครับผมเข้าใจดีแต่ผมโดยใจผมผมไม่อยากเห็น พี่ๆน้องๆเป็นอย่างนี้ นะครับฉันผิดอีกแล้วผมผิดอีกแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับ ผมไม่อยากให้สถานการณ์ที่มันเคยผ่านมาของผมเนี่ยนะครับ มาวนเวียน ให้ผม ได้รับทราบ ต่อเพราะอะไรเพราะผมอยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับได้ ได้หลุดพ้น ได้ออกจากวังวนตรงนี้ ผมถึงบอกไงว่ามีอะไรทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้อยากปรึกษาผมหรือพูดคุยกับผมนะครับ ผมทำยังไงอะไรยังไงผม คือจริงๆการบอกหักดิบ ผมบอกเลยมันทำไม่ได้ ไม่ใช่เทวดานะครับทุกคนจะมาถามผมตลอดว่า ผมหักดิบได้ไหมผมทำอย่างนี้ได้ไหมผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับคุณอยู่กับมันมากี่ปีกี่เดือน คุณจะมาหักดิบเลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณทำได้ นั่นถือว่าสุดยอด นะครับ ถ้าคุณทำได้อะสุดยอด นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจิตใจคุณยังวนเวียนรายได้คุณยังไม่แม่นไม่มั่นคง นะครับรายจ่ายคุณยังเยอะอยู่หนี้สินคุณยังมีอยู่คุณพยายามที่จะหาช่องทางเงินที่มัน ง่ายเพราะตอนนี้คุณคิดหาช่องทางเงินไม่รู้จะหาจากไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหนี้ต้องตามแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายบัตรเครดิตนะพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายหนี้บ้านนะต้องไปจ่ายค่างวดรถนะ หลายอย่างนะครับมันมันมันเป็นองค์ประกอบผมเข้าใจนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า ถีบตัวเองออกมาให้ได้ก่อนถ้าตราบใดที่คุณยังวนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย มันเอามาล่อคุณแค่วันนี้คุณเล่นได้ห้าพันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันเอาคืนคุณหมื่นนึงอะนะครับ คุณคิดยังไงอะ ถูกไหมฮะแล้วคุณก็มานั่งจมปลักจมปลำเขาเนี่ย ครอบครัวก็หมกเศร้าหมองไปด้วยตัวคุณก็ยิ่งหมองไปใหญ่ นะครับราศีก็ไม่มี เงินก็ไม่มีจากจะผสมเล็กผสมน้อยได้นะครับ มีน้อยกินน้อยสิครับมีมากก็กินน้อย นะครับหาได้ก็กินน้อยๆนะครับหาแบบสุจริตถ้ามันเหนื่อยเนี่ยคุณโคตรจะดีใจเลยเชื่อผมดิผมตอนนี้ทุกทำทุกอย่างเนี่ยผมทำมันโคตรดีใจเลยว่าผมทำผมทำได้เลย นะครับ มันมันมันเป็นอะไรที่ ตัวบุคคลต้องไปค้นหารูปแบบของตัวเอง นะครับในการสร้างอาชีพนะอันนี้ผมจะไปแนะนำไม่ได้หรอกพี่ผมคนทำอะไรดีผมไม่รู้เลยพวกคุณถนัดอะไร นะครับคุณต้องหา จุดนี้ให้ได้ คุณทำอะไรได้นะครับ ค้าขาย ไม่มีทุนอะไรก็ผมคือตัวเนี้ยมันมันเป็นประเด็นหลักผมเข้าใจนะครับแต่จะให้ผมชี้นำว่าเออพี่แล้วผมจะไปเอาเงินจากไหน อันนี้ผมก็จนปัญญาไอ้พูดแบบตรงๆเลยครับผมก็จนปัญญา ถ้าคุณจะบอกโอเคพี่ให้คำแนะนำผมไม่ได้ผมก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณกลับไปคุณอยู่สภาพไหน ถูกไหมครับ คุณเอาเงินร้อยเพื่อจะไปตามเงินหมื่นเงินแสนอะ บางครั้งก็ได้ก็ดีไป แต่คุณอย่าคิดว่ามันได้เสมอไปนะครับ นะฮะ คุณไม่ได้ จะดวงเฮงกันตลอดชีวิตนะครับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ครับ การที่เราจะ หลุดพ้นได้เนี่ยอันดับแรกก็คือสติก่อนนะครับ ขอให้มันอยู่ใน ความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแรงบันดาลใจมันมีอยู่แล้วครับ นะฮะ ผมทำอะไรประสบหรืออยากจะเรียนรู้จากผมว่าผมทำอะไรเผื่อไปทำกับพวกคุณไปทำดำเนินการได้ก็ ไอ ดี ไลน์มาทิ้งไว้คุยกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับไม่อยากจะ พูดเลอะเทอะยาวนะครับชี้นำประเด็นแล้วก็ชี้แจงให้ทราบเหมือนเดิม นะครับ ก็เดี๋ยว คนที่อยากคุยส่วนตัวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมแอดไป นะครับ พูดเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ มันจะเข้าใจมากกว่าเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ให้คิดนะฮะ มีอะไรทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วพูดคุยนะครับทิ้งท้ายไว้คลิปผมนะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ แชร์ไปเยอะๆให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะครับได้รับชิมรับชม คลิปของผมนะฮะ เป็นแนวทางนะครับถือมันจะไม่ได้ดีเลิศเลออะไรของมันเป็นแนวทาง นะครับ นะฮะแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยัง วังวนวังเวียนอยู่นะครับได้ได้มานึกคิดดูนะครับ ว่ามันตรงกับตัวเองไหมหรือ มันสามารถที่จะเยียวยา นะครับผ่อนคลายขึ้นได้ไหม นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกับโจดีเซลในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ